ใส่สูตรใหม่ค่ะใส่ไข่
เฮ้ย บ้านนั้นเจ้าเบิ่งหน่อยเด้อเวลามันประมาณ10 นาทีพอ เวลาของอยู่คนไหนก็ได้
ของที่กินอยู่ของลูกเบิ่ง
จ้ะ ครับสวัสดีครับพี่น้องเอ้ย มามามามือเราต้องยับยุทธาเข้านะถือแล้วเขามาพบกัน มามาพี่น้องเอ้ยบัดนี้สวัสดีปีใหม่เด้อครับมื้อนี้ก็วันที่8เป็นไปตามคาดครับผมกรมอุตุเพิ่นบอกว่า อากาศจะเย็นลงครับผมมื้อนี้ก็เลยถือโอกาสนะครับพี่น้อง กินเนื้อย่างครับ เนื้อย่างฮ้อนๆครับผมพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ ยังอยู่ในวาระปีใหม่อยู่เนาะครับพี่น้องเนาะ เอาวิทย์ก็เลยถือโอกาส กินปีใหม่นะครับ เนื้อย่างแบบโบราณนะครับผมนี่โบราณคือใส่ เตาแบบนี้แหละครับมันหนาวครับ มันหนาวพี่น้องมันหนาวก็เลยต้องกินแบบนี้จะได้อุ่น อบอุ่นร่างกายเนาะครับเนาะ ก่อนอื่นก็ขอทักทาย พี่น้องนะครับ ทักทายญาติสนิทมิตรสหาย ทุกท่านนะครับ ทั่วทุก มุมโลกนะครับผมสวัสดีพี่น้อง ไทย ที่ยังอยู่ยังต่างแดนนะครับผม ผู้คนอยู่เมืองยุโรปผู้คนอยู่ทางหิมะเนาะครับผู้คนอยู่ทางไต้หวัน ผู้คนอยู่ทางญี่ปุ่นเนาะครับเนาะ เดี๋ยวนี้หิมะกำลังลงโอ้ยเป็นระเลียส่วนศาสตร์เพิ่น ต้อง หนีจากบ้าน ข้างแรมไปอยู่ทางอื่น ใครแน่เนาะข่อยนี่อยู่ข่อยก็อยู่กับทงกับพาอยู่กับไห้กับหน้าแหละครับ โควิดเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยอันตรายหลายซุมื้อนี่ทำให้เศรษฐกิจนี่ฝืดเคือง มีผลกระทบหลายเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใดก็เลย อยู่บ้านข่อยก็ คักเติมนึงอยู่ ทางพี่ทางน้องเป็นยังไงเนาะครับเนาะ ก็ขอบคุณเด้อพี่น้อง ที่เขามาแวะมาชมเอาครับ โซยครับผมโซยครับ คำนี้ย้าย อะไรครับมัน จากหน้าที่เหรอ ใครมาถูกใจใครมาถูกใจ
เอาหนีพักออกลายใส่ไปก่อน เขาสอนซื่อๆ
เนื้อย่างสูตรโบราณพี่น้อง เดี๋ยวมารุ่นที่ไปกินยุทงยุทธาดอกสูตรโบราณแบบนี้ ที่ยกเตาครับพี่น้อง ยกเตายกกระทะยกอันนี้ละ ไปกินยุทงยุทธา มันจังจะได้บรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ นะครับเมื่อนี้ครับ มันหนาวไหมพี่น้อง ก็เลยบ่หูจักว่าสิกินนี่ยังไปตลาดตะลี่ก็ยากเลยครับพี่น้องทุกมื้อนี่บ้านผมตลาดก็กั้นวัดอุณหภูมิ เมื่อวานนี่ผมไป ทง ผมเป็นคนทงเนาะตากแดดแม่เมื่อผมก็ไปตลาดข้าเจ้าวัดอุณหภูมิผมได้30เท่าใดก็เคยขอยมาเบาสู้เจ้าฟัง30
7.1
36 36.5
คือว่า36.5มันบ่เป็นหยัง
36.5เขาเจ้าเลยว่าคันอีกน้อยนึงนี่แปลว่าเจ้าเป็นไข้ว่าสั่น วิบ่ให้ข่อยเป็นไข้เลยข่อยตากแดดแมบแมบอยู่ข่อยปลูกฟันอยู่กลางทงหมู่เนาะว่าสั่นว่า พี่น้องเอ้ย ทุกมื้อนี่นะกินลำบาก ผู้ใดรวยตายครับเดี๋ยวนี้ยุคโควิด ตายเพราะว่าเขาเจ้าบ่รู้จักว่าสิใช้เงินแบบใด
เอาใส่นี่ติเอาใส่นี่นี่
ไปเลย เขาเจ้าบ่ฮู้ว่าสิใช้เงินแบบใด คนบ่ค่อยมีกระตังปานใดนี่สิอยู่สบายสบาย สิอยู่สบายสบาย ก็ใช้ชีวิตแบบสบายสบายอย่าตื่นตระหนกเด้อพี่น้องเด้อก็คือระวังเอา ระวังเอาครับระวังเอา ดำรงชีวิตด้วยความ ระวังครับปีใหม่ก็หัวแต่สิผ่านพ้นมาได้8 มื้อเป็นก้าวที่8นะครับผม
ใช่ครับ
ที่เฮาได้ เดินทางมาได้8 มื้อแล้วอีก365วันนะครับเฮ็ดจังไดชีวิตมันจังสิดีเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดให้มันดีที่สุดนะครับพี่น้อง เฮ็ดปัจจุบันให้ดีที่สุดนะครับ ผลตอบรับมันก็สิดีครับผมก็คือจังผมว่าเคยเว้าเคยว่าล่ะครับถ้าเฮ็ดดีได้ดีทันทีครับ นั่นแหละครับพี่น้องเอ้ย คือจังพี่น้องข่อยอยู่เพิ่นผู้เพิ่นอยู่ทั้ง ไต้หวันนะครับเพิ่นก็เว้านะครับ โควิดเพิ่นก็โดนกระทบพี่น้องข่อยอยู่ทั้ง สวิต เอาลงเลยลูกลงเลยลงเลยว่างใส่เลย
นั่นหน่อยคิดไป
คิดใส่เลย พี่น้องข่อยอยู่ทางสวิตเพิ่นก็เดี๋ยวนี้เพิ่นก็บ้านเพิ่นก็ถูกล็อกดาวน์แล้วนะครับทั้งสวิตทั้งสวีเดน เพิ่นก็ถูกล็อกดาวน์แล้ว เมื่อวานเมื่อก่อนเพิ่นก็ออกมา ไปแล่น เพิ่นบ่ฟิตเนสเขาเจ้าบ่เปิดนะครับเพิ่นก็ได้ไปแล่นน้ำมัน อันป่าหิมะ ก็อ่อนซ้อนอยู่ครับ อ่อนซ่อนอยู่ อ่อนซ่อนหิมะเพิ่นครับอ่อนซ่อนหิมะเพิ่น ก็อ่อนซ่อนหิมะเพิ่นทางอันเกาหลีนำเกาหลีก็ได้เล่นหิมะแล้วเนาะโอ้ยคันนั้นผมไปผมสิไปสู้รูดหิมะอยู่ ก็ขอบคุณหลายๆครับผม เขามาแล้วก็รับชมแล้วก็ฝากในเด้อครับผมกดไลค์กดไลค์ครับผม คลิปเฮ็ดคลิปสั้นๆเนาะพี่น้องเนาะก็เห็นใจพี่น้องเบิ่ง ผมขอเว้าหน่อยนึงเด้อการที่เขามานี่คือ เขามาชมนะครับ สู้ๆสู้คนก็คืออยากให้มียอดไลค์ยอดวิวนะครับเพราะแม่นว่าเขามาแล้วก็กดบวก1บวก1เป็น2นะมันสิกลายเป็นสแปมเด้อครับผมพี่น้อง ซึ่ง YouTube ปีนี้เฮ็ดยากลำบากหลายผมก็เป็นบ้านไม้น้องไม้นะครับ แจ๊สิ บ่ต้องใช้หรอกครับ1บวก1เป็น2ให้เขามาบอกว่า อาวิทมาเที่ยวด้วยมากินด้วยนั่นนี่ก็พยายามจับใจความ ให้ใส่ความจริงใจต่อกันเนาะครับผม จังมันจังสิมีผลประโยชน์ต่อกันมันจังสิดีต่อกันทั้งสองฝ่ายคันสิมา1บวก1เป็น2นะบ่ว่าผมหรือเจ้าอาจจะเป็นสแปมนะครับผมยอดซับมันก็สิลดลง ยอดนั่นก็สิลดลงอันนี้ผมก็ได้ยินจากอ้ายไส้ผู้เพิ่นเฮ็ดมาก่อนเพิ่นเว้าสู่ฟังก็เลยอยากเว้าสู่อ้ายๆน้องๆผู้เพิ่นนั่นเข้ามาเนาะครับเนาะก็ขอร้องหลายๆก็ให้เบิ่งกันจักน้อยเบิ่งกันจักคราว ว่าเพิ่นไปกินจังไดเฮ็ดจังไดเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยมีแต่เว้ามีแต่พาก เอาพี่น้องคำใหญ่ๆตุ้ยตุ้ยตุ้ยพี่น้อง คำใหญ่ๆคำใหญ่ๆ แล้วบานนี้ ในการทำคลิปเนี่ย ไอ้พวก เครื่องดื่มเนี่ย ว่ามีเด้อพี่น้องเอ้ยโดนเด้อผู้ใดเฮ็ดโดน คือยังเป็นข้าวอ่ะโดนนะครับแบนแท้ๆครับ นะครับ เอาซื้อของเพิ่นมาออกบ่ได้เพราะว่าเฮาเพิ่นสิว่าเฮาโฆษณาให้เพิ่นนะครับอันนี้โดนครับผมโดนแน่นอนครับผม เฮาเอาของเฮาเลยล่ะมีหยังกินไปตามแก้วตามกินปูกินปลา กินหมูกินไปนะครับ เดี๋ยวเอาของเพิ่นก็มาห่วมนะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ บ่อยาก เห็นใจพี่ๆน้องๆนะครับผมคลิปนี้ก็เอาสั้นๆแค่นี้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวอีกคำครับอีกคำเนาะพี่น้องเนาะอีกคำครับครับ ครับผมขอบคุณครับที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับ